สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อวันนี้นะคะเรามีภารกิจที่ต้องไปทำนะคะ นั่นก็คือ เราสั่งต้น pink spot ไว้นะคะ กับคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ในราคา 500 บาท ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องเดินทางไปที่ร้านต้นไม้นะคะ ประมาณ 10 กิโลค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงร้านต้นไม้ของคุณยายนะคะ ที่เราสั่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ pink spot นะคะ ไปดูกันเลย ดูนะคะมีต้นอะไรบ้างเยอะเลยนะคะ วันนี้มีใหม่ด้วย นี่ เดี๋ยวเราไปดู pink spot ของเรากันก่อนนะคะ นี่นะคะ วันนี้ร้านคุณยายมีต้นไม้ใหม่มาด้วย มีอะไรบ้างคะเนี่ย นี่ได้แล้วค่ะ pink spot ของเรานะคะ คุณยายว่าอะไรนะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาร้านคุณยาย ชิบ มีเยอะเลยนะคะ นี่ยางอินเดียด่าง อันนี้อะไรคะ เหมือนจะออมเพชร นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ อันนี้คือ pink spot นะคะ ที่อ๋อคุณยายซื้อมานะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่เนาะโหใบใหม่กำลังแบบนี้เลยค่ะทุกคน นะต้นนี้นะคะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ คุณยายซื้อมา 1,000 นี่ค่ะ pink spot ก็คือเป็นจุดแบบนี้นะคะ ใบมันเนาะวันนี้เราก็มาอุดหนุนคุณยายเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ใบใหม่สวยมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ต่อไปไหลมานะคะ ไหลมาด่างนะคะ อันนี้คุณยายก็ซื้อมา 1,000 เหมือนกันนะคะเนี่ยนะคะ นี่นะทุกคนดูค่ะ มันเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ pink spot สวยมาก ก็จบไปแล้วนะคะกับการไปรับน้อง pink spot มานะคะ 1 ต้นในราคา 500 บาทนะคะ ไปอุดหนุนคุณยายมานะคะ ตอนนี้ pink spot ของเรานะคะ ก็กำลังออกนะคะ 1 ยอดนะคะ หรือว่า 1 หลอดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้ออกแล้วจะมาถ่ายให้ดูกันนะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนา อีหล่ามาละเด้อให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ